ถ่ายให้เห็นป้าป้าด้วยเห็นบางแก้วด้วย นี่ เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ ไม่ทำอะไร ขอถ่ายรูปหน่อยตา คุยกันดีๆคุยกันดีๆ คุยกันดีๆ คุยกันดีๆครับคุยกันดีๆไม่โกรธไม่โกรธ ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ โมโหนะครับเขาโมโหขี้โมโหนะครับตัวนี้ อารมณ์ร้อนเหลือเกินชื่ออะไรเนี่ย ไอ้ทองก้อน ทองก้อน ยิ้มอย่างเดียวเลยทองก้อนนี่ทำไมชอบยิ้มอ่ะฮะ ทำไมชอบยิ้ม นี่นะครับทองก้อนชอบยิ้มนะครับ ทองก้อนหมาขี้ยิ้ม หมาขี้ยิ้มหมาขี้ยิ้ม ยิ้มอย่างเดียวนะครับเป็นหมาที่ มีมิตรภาพนะครับ กินน้ำแล้วครับกินน้ำแล้ว นี่ครับ ขี้ยิ้มนะครับเขาประเภทนั่นพูดไม่ได้นะครับพูดแล้วยิ้มนะครับ จับสักทีได้ไหมเอาไหมจับสักทีนะ แน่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  ไม่ได้ยั่วมันนะครับเป็นไอ้ทองก้อนนี่เป็นหมา รู้จักนะครับหมารู้จักผมรู้จักเขานะครับแต่เขาไม่รู้จักผมนะครับ ว้าวว้าวว้าวมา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 แน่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 ยิ้มอีกแล้วแน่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  ยิ้มสวยนะครับฟันสวย นี่นะครับชีวิตยูทูบเบอร์ ยิ้มสวยนะครับยิ้มสวยอย่างแรงนะครับนี่ ก็ยิ้มสวยมากนะครับ นี่ครับเอามือไปจับนะครับ นี่ยิ้มสวยอย่างแรงนะครับ ก้าวต่างนู้นเลยก้าวต่างนู้นเลย อะ ยิ้มสวยนะครับ นี่ตามไปเชื่อดูใกล้ๆนะครับ ยิ้มสวยนะครับก็ยิ้มสวยอย่างแรงนะครับ นี่ไม่ นั่ง
พ่อเบิ้ลคิดว่ายิ้มสวยสำหรับผมคิดว่ามันแยกเขี้ยว
เข้า บนมาตรงนี้ให้เห็นหมาด้วยมาตรงนี้ ให้เห็นหมาด้วยครับ นี่ เราโยปืนใต้คลิป ใต้คลิป นี่ แล้วก็มาเตี๋ยวมั่งเลยวะ
พ่อประตูหน้าเปิดไหม รับอยู่ไหม
อยู่ไว้ลงเล่นนะเห็นว่ามีกาต้า อ่ะ แต่เบากาต้าเลยนี่ นี่นะครับมาใกล้ๆแล้วครับ ดูนะครับดูนะครับใกล้ๆแล้วครับจับหางมันดีกว่าครับ จับหางมันนะโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ค่อยโชว์ยิ้มอีก